สวัสดีครับ กลับมาพบกับโอมูเล็ต Channel นะครับ วันนี้นะฮะก็ กลับมากับรุ่นเหรียญ เจริญพรนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับจัดสร้างโดย พี เอช จี เอ นะฮะหรือป๋องสุพรรณการันตีนะครับ ก็ รายการนี้ถือว่า โอเคน่าเก็บนะ เพราะเป็นเจริญพรนะครับ แล้วก็ ในนี้มีสาม สาม สามพิมพ์นะครับ อันแรกก็เจริญพรบน เจริญพรล่าง เจริญพรขอบนะ ก็จะมีสามสีเห็นไหมฮะ สีแดงก็คือลังลุ้นนะครับ สีน้ำเงินลังชนวนครับ ส่วนสีเขียวนี่เป็นแถมยกลังนะครับ อ่า ผมได้แถมยกลังมาก็เดี๋ยว เรามาดู ลัง ลังชนวนก่อนแล้วกันเพราะเยอะสุด <laughs> นะครับ อ่ะ มาดูเหรียญแรกนะครับ ก็เป็นเหรียญเจริญพรเลื่อนสมณศักดิ์นะฮะ หลวงปู่ หลวงปู่อิ่มนะครับ วัดทุ่งนาใหม่นะครับ ตอนนี้สิริอายุท่านก็หนึ่งร้อยหกปี นะครับ แต่ยังแข็งแรงอยู่เลยนะครับ ยังแข็งแรงมากนะครับ เหรียญแรกนะครับ อ้าว พระไปไหนอะ โอ้ โอเค เดี๋ยวกล่องแรกก็พระหายซะแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้จัดฉากนะ <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยว โอเค เหรียญต่อมาครับ ผมเอาไปใส่กรอบแล้ว เดี๋ยวเอามาให้ดูนะฮะ บางทีเอาไป ใส่กรอบ สดๆ เรียวๆกันอย่างนี้แหละ ของผมสไตล์ ลูกทุ่ง <laughs> อ่ะ เหรียญเนี้ย เนี่ยฮะ เป็น กล่องเปล่าเมื่อกี้นะครับ เป็นเจริญพร เจริญพรบนนะครับ อ่า หลวงปู่อิ่ม ปัญญาวุฒโธนะครับ วัดทุ่งนาใหม่ อ่า เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ สองสามศูนย์หก อันนี้ผมไปเลี่ยมเพราะว่า นะ เลขสวยดี ชอบเลขนี้นะครับ <laughs> ตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน ดูเหรียญแรกนะครับ เหรียญแรก นี่เนื้ออะไรนะ อ๋อ แต่อันนี้ พระรุ่นนี้นะครับ ก็ จะไม่ได้บอกรายละเอียดนะ เราก็ต้องจริงๆต้องดูใบรายการนะครับ แต่ข้างหลังก็จะมีบอกอยู่แล้วเนี่ย ชอช้างนะ ชนวน นะครับ เนื้อชนวนมวลสารนะครับ สองสอง หนึ่งสี่ นะครับ ดู ดูง่ายเนื้อนะฮะ ก็เป็นเหรียญเลื่อนนะฮะ เจริญพรอันนี้เป็นเจริญพรล่างใช่ไหม ขอบเจริญพรนะครับ ยกขอบเจริญพร ถือว่าชนวน องค์นี้นะครับแก่ทองนะเห็นหน้าไหม เห็นด้านหน้าหลวงปู่ไหมออกทองทองนะแล้ว เหมือนแบบ มวลสารทองเยอะนะครับไหลมาตรงอยู่ตรงหน้าหลวงปู่พอดี เหรียญต่อมา โอ้ขอโทษนะครับ เหรียญต่อมาครับ อ่านี่เป็นขอบเรียบนะครับ ขอบเรียบ ชนวนเหมือนกันมั้ย ชนวนนะครับชนวนมวลสารหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ นะครับเหรียญนี้ สวยๆเลย นี่ก็ตรงจมูกหลวงปู่นี่ ตรงหน้าผากนี่ แก่ทองนะครับแล้วก็มีโค้ดต่อโค้ดซ้ายขวา โค้ดติ นะครับ สวย เหรียญต่อมานะครับ ทองแดง พิเศษนะครับ ต่อโค้ดพิเศษด้วยนะอ๋อมีฝั่งพลอยม่วงนะครับ ต่อโค้ดที่สังคติด้วยนะครับ นี้น่าจะทองแดงนี่ทองแดงเราเด็กสองตัวนะพิเศษนะ หนึ่งห้าแปดศูนย์นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อ ที่ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับมีช่องทางการติดต่ออยู่นะครับ นะครับ แคปรูปองค์ไหนมานะครับ ส่งมาถามได้นะครับ เหรียญต่อมาอ้าวซีลแตกอ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆสักองค์ ทองแดงมันปูหรือเปล่าทองแดงลมดำ ทองแดงนะครับลมดำนะครับ สี่สี่หนึ่ง ดูขอบดูขอบตัดนะงาน นะครับ งาน พี เอส จี เอ ดูง่ายนะครับ เนี่ยเขาจะมีตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะดูให้ดูนะครับว่าแท้แน่นอนเนี่ย ของ พี เอส จี เอ ของป่องสุพรรณการันตีเนี่ย ตรงขอบก็จะเป็นวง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 อย่างนี้นะฮะ เนี่ยวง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 นะครับ ซึ่งเหรียญอื่นไม่มีนะครับ แล้วก็ตอกโค้ดชัดเจนนะครับ ลังชนวนนะครับ สีน้ำเงินลังชนวนนะ สีแดงลังลุ้น แต่ผมว่าลังลุ้นอ่ะ สวยกว่า <laughs> อ่ะ เหรียญต่อมาทองแดง เออ ผิวไฟ มีตอกสังกติ มีตอกโค้ดที่สังกตินะครับ จมูกหลวงปู่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เจริญพรบนขอบเรียบนะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง อ่า ทองแดง หลังพัดยศนะ ต่อมาครับ นี้เป็นขอบชนะโจเออ ขอบยกขอบเจริญพรนะครับ ทองแดง ทองแดงธรรมดาเรียบๆนะครับ เลขโค้ดสองเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ ก็เนี่ยสองแบบก็สวยดี นะครับ ใครชอบแบบไหนก็ แล้วแต่ชอบนะฮะ อันนี้ขอบนะ อันนี้เรียบนะฮะ แล้วก็จะมีเจริญพรล่างอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วแต่ชอบ เหรียญรังชนวน กล่องสุดท้าย ชนวนครับ ชนวนมวลสาร แต่เอาออก เหรียญนี้จะออกสว่างหน่อย สองห้าห้าแปดนะครับ โอ้โห ปีเกิดใครเนี่ย <laughs> นะครับ ชนวนอันนี้น่าจะออกม่วงๆลุงๆนะครับ เจริญพรล่างนะครับ อ่ะ ลังลุ้นนะครับ นี่ลังลุ้นจะเป็นกล่องแดง อันปาก้าครับ ซาอันปาก้านะครับ ยกขอบ เจริญพรบนนะครับ ขอบเจริญพรนะครับ ตอก โค้ดคนละตัวเห็นไหม หกแปดสามนะครับ ออ่างอันปาก้านะครับ อย่างนี้ เรื่องสมณศักดิ์ นี้ขอบ เนื้อทองเหลืองใช่ไหม อ่าทองเหลือง แปดหนึ่งแปด นะครับ ทองเหลือง เจริญพรบนนะครับ อันนี้ ทองแดงโบราณเจริญพรบนนะครับเจริญพรขอบ หนึ่งเจ็ด สามสี่นะฮะ ต่อโค้ดพิเศษด้วย ทองแดงโบราณนะครับผิวก็สวยดี เหรียญสุดท้ายของรังรุ่นนะครับทองแดงโบราณโอ้คู่กันเลย เนี่ยนี่ทองแดงโบราณขอบเรียบเจริญพรล่างครับ ชอบนะผมชอบนะรุ่นนี้สวย สองสองเก้าสี่นะฮะให้ดูเปรียบเทียบกัน นี่ เนื้อเดียวกันนะครับทองแดงโบราณ หลวงปู่อิ่ม เจริญพรจะเจริญพรบนเจริญพรล่างทั้งคู่นะ ชอบขอบเรียบนะ <laughs> สวยดี อ่ะเหรียญสุดท้ายนะครับนี่เป็น กล่อง เขาเรียกว่า แถมยกลัง ลังหนึ่งร้อยเหรียญนะครับแล้วก็จะแถมกล่องเนี้ยมาสามสองสองสองสามเหรียญนอกนอกลัง นะครับ ได้มาก็เป็นเหมือนเป็นรายการรายการพิเศษ หรือเป็นของกรรมการเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยต่อโค้ดพิเศษนะครับ สวยเลยนะครับอืมเหรียญนี้ หน้ากากเงิน ต่อโค้ดพิเศษ ต่อโค้ดศาลา อือหือ อือหือดูผมนะครับ ลายผม อือหือ โอ้ อ่าเดี๋ยวนะเหรียญกรรมการครับต่อโค้ดกรรมการตรง สังคติ ถือว่าเป็นเหรียญหายากนะ <coughs> เลขสี่หนึ่งนะครับ น่าจะชุบทองโบราณนะครับหน้ากากเงินลงยาพัดยศเงิน นะครับ เจริญพร นะครับอ่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะสำหรับการชมกันจนจบคลิปนะฮะหรือ ใครยังไม่เคยติดตามกันฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับนะครับ ขอขอบคุณมากเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ